ปีที่แล้วนะคะแคมป์สนุกคิดกับ InTouch ปีที่ 10 เนี่ยเราได้ทำโครงการที่จังหวัดชัยนาทคือสถานีทดลองพันธุ์ข้าว เราก็มาทำแปลงสาธิตพันธุ์ข้าวชนิดต่างๆ อยู่มากมาย เรียนรู้วิธีการทำนาวิธีการใช้ชีวิตกับของชาวบ้านชุมชนที่นี่วัฒนธรรมความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไรนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ว่าวิธีการทำนาของชาวบ้าน ในการทำนาแปลงสาธิตที่เป็นนาปลอดสารพิษเนี่ยได้ประโยชน์ แล้วก็มีคุณประโยชน์ต่อชาวบ้าน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีความคิดว่าทำอย่างไรเราจะให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่าขยายผลต่อเนี่ยสืบทอดไปยังชุมชนอื่นๆนะคะ รวมถึงน้องๆที่เป็นเยาวชนของชาติในวันนี้เนี่ยเขาจะได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์ไปด้วยฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเราอยากจะรวบรวมองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมาเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อให้คนในชุมชนได้มีโอกาสมาศึกษาหาความรู้ว่าที่นี่เขามีพันธุ์ข้าวที่ในแปลงนาสาธิต มีภูมิปัญญาชาวบ้านทำมาอย่างไร มีวิถีชีวิตที่เป็นประโยชน์ มีวัฒนธรรมชุมชนที่น่ารักอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะขยายผลต่อ
แคมป์สนุกคิดกับอินทัชเชื่อมั่นในพลังสร้างสรรค์ของเยาวชน